คุณสมยศเต็มหน้านะครับผมประธานจัดงานนะครับผม
ครับผม
ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับผม กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับผมกราบสวัสดีไปยังผู้ติดต่อประสานงานครับผม พี่ชาตรีนะครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม กราบสวัสดีไปยังในครัวกันด้วยครับผม
ครับผม
น้องจีนร้อยไหมพี่บิว
ร้อยร้อยมาครับผม
ขอร้อยเลยไหม
ร้อยทุกอย่างเลย
ไอ้ยา นะครับขึ้นกันกราบสวัสดีกันด้วยครับผม เมื่อกี้นะครับมีรอบหม้อเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นรอบหม้อของท่านประธานนะครับผม รำวงถวาย
รำวงทวดการะเกด
ครับผม รำวงถวายทวดการะเกดนะครับ
เก้ารอบ
ครับผมขออนุญาตจัดให้เลยกันแล้วกันครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเรียนเชิญทุกคนทุกท่านกันด้วยกันแล้วกันครับผมช่วงนี้นะครับอยู่ในรอบเหมาแก้บนครับผม
ช่วงนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านครับรอบแก้บนเก้ารอบครับ ออกมาเอาบุญครับออกมาร่วมสนุกออกมาโยกย้ายกับพญาไทช่วงแรกๆครับรอบแก้บนครับถือว่าใครออกมาก็ขอให้ได้บุญทุกคนทุกท่านแล้วกันครับผมอ่ะเรียนเชิญทุกคนทุกท่านครับด้านหน้าเวทีครับผมช่วงนี้เก้ารอบครับรอบแรกๆของพวกเราเรียนไทยนะฮะ คนที่นั่งโต๊ะอยู่นะครับดื่มเครื่องดื่มเรียนเชิญด้านหน้าเวทีฮะขอเครื่องดื่มออกมาด้านหน้าเวทีครับผมร่วมสนุกด้านหน้าเวทีช่วงนี้ในรอบแก้บนครับเก้ารอบรอบแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะฮะอ่ะรอบแรกครับผม พญาไทมาแล้วเว้ย
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญพี่น้อง เรียนเชิญจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าเรียนเชิญหน้าเวทีกันได้ครับผมร่วมสนุกรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบเดิมๆกับพวกเราครับผม
มาร้องเพลงกันมาไรรำเฮฮาจนเช้าจนดึกสนุกหนักอะไรยาวยาวยาว
เอาหน้าเวทีส่งเสียงดังๆทีเว้ย
หรือจะมีที่หุ่นดีอย่างฉัน สัวทรงนี้ ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันทำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเส้นผมนั้นก็ทำให้ไหล กระเป๋าก็ คนร้ายกางเกงแล้วก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดี
เฮ้ย
คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี
เอาในขอเสียงแม่ไม้ดังๆทีเว้ย
โอ้ย แม่ไม้คนนี้ช่วยที่กับเพื่อนแล้ว
เรียกหาแล้วใจมาลืมพี่จากไปแล้วไม่เห็นนารี
จากไปแล้วไม่เห็นนา
ทำเป็นทีละเป่าคอยทุกวันร้าวระบมหัวใจจะขาดรอย
รี ร้าวร้าวระบมหัวใจจะขาดรอน
ส่วนลุมเป็นลุมมาหย่อนใจแล้วไปเที่ยวบางไหมแล้วไม่คนตางอนไม่พักผ่อนแล้วมาไปกับพี่บริการอะไรทำให้พี่ละเมอส่วนเธอละจะรักพี่ไหม
ส่วนเธอจะรักพี่ไหมรักไม่เล่าไม่ควันเลี่ยมทองรักรักไม่เล่าไม่ควันเลี่ยมทอง รับสวยสวยรับสวยสวยพี่น้อง เฮ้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  เฮ้เฮ้
สายันละตะวันชายทองละไม่ฟันเลี่ยมทองมารอรับแฟนจากถิ่นหากินไม่แน่
จากที่มาหากินไม่แน่
อยู่กับแฟนเราแค่สวยดี
รับแพ้รับแค่สวยดี
พี่ที่มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยที่คนปราณีแล้วมันทองมาร้องเรียกหา แล้วใจมาลืมพี่จากไปไม่เห็นนารี
จากไปไม่เห็นนารี
ทำเป็นทีละเฝ้าคอยทุกวันร้าวระบมหัวใจจะขาดรอย
ร้าวร้าวระบมหัวใจจะขาดรอน
ส่วนลุมแล้วเป็นลุมมาหย่อนใจแล้วไปเที่ยวบางใหม่ไม่คนตางอนไม่พักผ่อนแล้วมาไปกับพี่บริการเร็วทำให้พี่ละเมอส่วนเธอละจะรักพี่ไหม
ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าไม่ฟันเลี่ยมทอง
รักรักไม่เล่าไม่รักเลี่ยมทอง
โอ้เต้าแหล่บางนาเจ้าสวย ท่านพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเซ็กซี่ไอ้ขอฝากน้องฝากไม้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบางนา มาหาน้อง ความประคองความหา เมตตา หวังว่าน้องคนดี จงเห็นใจ หรือติดไว้ยากจนคนบ่มี ไม่ที่หาเงินทองก็ขอแรงหาร้องเพลงให้เพราะใจขอ คอยน้องคนดี ตั้งตารอ น้องจะรอวันนั้น วิวา ขอบคุณรางวัลด้วยละกันฮะ ช่วงนี้มอบพิเศษให้ไปยังทุกคนทุกท่านละกันครับผม พี่รอเวลา รอวันพาตา รัก โอ้ แต่ควันตาจะมีเวลาให้พี่มากมายจะมีเวลาให้พี่ที่ไหน โอ้ทำไมน้องถึงเมินหลอกพี่เดินและเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักจนเป็นไห้ ถ้ากวนใจน้อง ก็ขออภัยรอวันควันใจว่าจริงๆวันนี้ก็เหนื่อยไม่ควรควันตาวันนี้ก็เหนื่อยไม่ควรควันตาจะมีเวลาให้พี่มากมายจะมีเวลาให้พี่มากมาย โอ้ทำไมน้องเมินหลอกพี่เดินและเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักจนเป็นไทย ถ้าคนใจน้ ก็ขออภัยรอวันขวัญใจว่า วันนี้จะเจอไม่กอนขวัญตาวันนี้จะเจอไม่กอนขวัญตาจะมีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พญาไทยปีหน้า
กิจกรรมนะครับกิจกรรมนะครับ วันสำคัญนะครับของพี่น้องชาวหมู่ที่5ตำบลการะเกดและก็ทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็กิจกรรมสงกรานต์การะเกดครั้งที่7นะครับโดยการนำโดยพี่สมยศเต็มหน้านะครับแล้วก็มาถึง ช่วงท้ายเลยครับช่วงท้ายเรากิจกรรมก็มีตั้งแต่ตอนเช้า นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนรวมสนุกกันจากเนี่ยครับรำวงเวียนครกวง พญาไทนครศรีนะครับ ตามโมเลยครับจำไม่ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณแขกทุกท่านที่มารวม ในงานในวันนี้นะครับนี่เป็นช่วงท้ายแล้วจริงๆเราขออนุญาต การจัดงานสงกรานต์การะเกดนะครับคือวันที่13เมษายนคือคำว่าวันที่13เมษายนก็จะจบอยู่ที่ 24:00 น.ของวันนี้นะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2-3 นาทีแต่ว่าเห็นว่ายังสนุกกันต่อนะครับและก็น้องๆวงพญาไทเล่นกันสนุกกันนั่นมันเต็มที่ เดี๋ยวลันบนจะได้ถ้าเคยเห็นว่าวงพญาไทเล่นดีก็เสียงดังๆอีกสักที
ขอบคุณมากครับผม
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าไม่อย่างไงเนี่ยวงนี้เป็นวงน้องไม้นะครับไอ้น้องเปเป้นี่ก็เป็นเด็กที่ผมเห็นตั้งแต่เด็กนะครับเดี๋ยวเราจะเทมาสัก3 ผลงานเพลง
ได้ครับ
นะครับแล้วก็เราจะมา คนที่ยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวมีกล้อง ควันเล็กๆน้อยๆหมอไม้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าไม่รู้ได้ครบไม่ครบนะครับอยู่ในทุ่งนั้นนะครับอยู่ในทุ่งนั้นเดี๋ยวว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะแจกนะครับจะแจกคนที่ยังอยู่นะครับเดี๋ยวก็สร้างผลงานเพลงมารำวงมาเต้นกันให้เต็มที่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสร้างผลงานเพลงสร้างผลงานเพลงสุดท้ายนะครับ
อ่ะร่วมสนุกกันต่อครับตามผลงานเพลง